สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC และสวัสดีท่านอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับเหมือนเดิมก๊อตเมืองนกใหญ่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ มี พระเครื่องนะครับ ยอดนิยม หลายองค์เลยนะครับ มาแบ่งปันกันนะครับเป็นพระที่ผม เหมา ได้มานะครับเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ พระแท้ในราคาแบ่งปัน พี่ๆ FC ท่านใดนะครับ ดูชอบนะครับ สนใจองค์ไหนก็ ทักมาสอบถามกันได้นะครับเบอร์โทรนะครับ 0956349151 นะครับ ID Line ก็แอดเบอร์นี้ได้เลยนะครับ นี่ราคาก็ตามนี้เลยนะครับ นี่ คัดสวยๆ ดูง่ายๆนะครับ มาแบ่งปันกัน นี่นะครับ แบ่งปันจริงๆ EP นี้ นี่เริ่มองค์แรกเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงพ่อธรรมจักรนะครับ เนื้อทองแดง นี่นะครับ เจ้าของเลี่ยมเดิมนะครับ เลี่ยมเก่าไว้ นี่นะครับ สวยเดิมดูง่ายนะครับ นี่ ชุดนี้นะผมเปิดไว้องค์ละ 1,500 นะครับ พี่ๆ FC ท่านใดดูชอบนะครับ สนใจก็ ทักไลน์เข้ามาได้หรือโทรมา สอบถามกันได้นะครับนี่ ชุดนี้เปิดไว้ 1,500 บาทนะครับ นี่ เนื้อทองแดงนี่เจ้าของเลี่ยมเก่าไว้นะครับ เลี่ยมเดิมไว้ผมระเบิดกรอบออกนะ นี่นะครับ ดูง่ายนะครับ สวย สภาพน่ารักเลยนะครับ นี่ ต่อไปนะครับ นี่เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ วัดเครือวัน นี่ปิดตาหลังแบบนะครับ เนื้อผงคุกลักนี่ ดูรักเก่าๆเลยนะครับ นี่ นี่องค์นี้ก็ดูง่ายนะครับ ดูง่ายสบายตาเลย นี่เดิมๆเปิดแบ่งปันไว้ 1,500 นะครับ ชุดนี้ พี่ๆ FC ท่านใดสนใจก็ แอดไลน์มาสอบถามกันได้นะครับ นี่เปิดไว้ 1,500 บาทนะครับ ชุดนี้ นี่นะครับจัดส่งให้ฟรีทุกรายการนะครับ ต่อไปนะครับนี่จอบเล็ก หลวงพ่อเงินนะครับนี่ ด้านหลังนะครับนี่หลังแบบ หายากนะครับ แบบนี้หายากนะครับดูเนื้อหา นี่ เนื้อหาจัดจ้านเลยทีเดียวองค์นี้ นี่ คัดนะครับสวยแท้นะครับมาแบ่งปันกันนะครับเปิดในราคาแบ่งปันกัน เผื่อพี่ๆ FC ท่านใดนะครับอยากได้ไว้ใช้นะครับพระแท้ในราคาแบ่งปันนะครับนี่ นี่เป็นพระบ้านที่ผมเหมาได้มานะครับ นี่ ดูชอบนะครับสนใจองค์ไหนก็แคปหน้าจอ ทัก ID Line ได้เลยนะครับมาสอบถามกันได้นะครับID Line ก็แอดเบอร์โทรได้เลยนะครับ 0956349151 นะครับ นี่นะครับ นี่ต่อไปเป็นตัดชิดหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับนี่ นะครับ สวยเดิมๆเลยนะครับองค์นี้นี่เนื้อหา เก่าถึงยุคแน่นอนนะครับนี่ องค์นี้รู้สึกว่าจะเหมา ได้จากคนพื้นที่นะครับนี่ นี่นะครับ นี่ รอยตะไบเดิมๆเลยนะครับชัดเจน ดูนะครับการหล่อ เป็นหล่อโบราณนะครับนี่ ดูด้านหลังนะครับ เดิมๆเลย นี่ ชุดนี้ก็เปิดไว้องค์ละ 1,500 นะครับนี่ มาแบ่งปันกันจริงๆนะครับ EP นี้ นี่นะครับ ต่อไปนะครับนี่ เป็น ชุดหลวงพ่อเงินนะครับนี่ ชุดนี้เปิดไว้ในราคาองค์ละ 2,500 นะครับ นี่ เปิดไว้องค์ละ 2,500 รวมส่ง นี่ อยากได้พระแท้ในราคาแบ่งปันนะครับ ดูชอบดูใช่ก็ ปิดไปนะครับ นี่ โดยสายตาแล้วผมก็คัดมา มาในระดับหนึ่งเลยนะครับ ดูจากตำรานะครับศึกษาจากตำราแหล่งที่มาชัดเจนนะครับ นี่ พิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินนะครับนี่องค์นี้เนื้อหา จัดจ้านเลยเก่าออกเป็นสำริดเลยนะครับองค์นี้ นี่นะครับ นี่ เก่าออกเป็นสำริดเลยองค์นี้ นี่นะครับสวยเดิมเลย นี่เปิดไว้ 2,500 บาทนะครับ นี่ พี่ FC ท่านใด ดูชอบและสนใจก็ แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับ นี่ สวยจริงนะองค์นี้นะเดิมๆเลย นี่นะครับ นี่ แบ่งปันหมดนะครับไม่มีกั๊กนะครับผมแบ่งปันหมดนะครับ นี่ ต่อไปนะครับนี่ก็เป็นพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้ก็เนื้อหา ธรรมชาติเลยองค์นี้นี่ ตูดก้นตะไบชัดเจนนะครับนี่ นะครับเป็นหล่อ นี่นะครับ พิมพ์นิยมนะครับต้นตำรับเลย เนื้อออกเหลือง อมเขียวๆนิดๆนะครับนี่ ออกโซนไปทั้งเหลืองนะครับนี่ ชัดเจนเลยองค์นี้สวยชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับดูกันทุกมุมนะครับนี่ ดูนะครับพระหล่อต้องธรรมชาตินะครับนี่ดูธรรมชาติเป็นหลัก ดูพิมพ์พระนะครับดูเนื้อนี่ ชัดเจนนะครับแบบนี้ นี่ ต่อไปนะครับเป็น ชินราชนะครับอินโดจีนนี่ปี2485ต่อโค้ดนิยมนะครับนี่ องค์นี้ก็ดูง่ายนะครับนี่ แท้ดูง่ายเลยองค์นี้นี่เนื้อหา จัดจ้าน นี่นะครับ พระหล่อนะครับเป็นพระที่ผมชอบนะ ผมว่าดูง่ายนะครับพิจารณาง่าย ดูจากธรรมชาตินะครับ นี่ธรรมชาติการหล่อ พิมพ์พระสำคัญเลย นี่นะครับ อย่างแรกที่ผมเช่ามานะพิมพ์ต้องถูก ธรรมชาติต้องมีนะครับเนื้อต้องเก่า หลักการดูไม่ยากนะครับ พระถูกพิมพ์นี่ยังไงก็ เปอร์เซ็นต์แท้เยอะนะครับ นี่ อย่างนี้เขาเรียกพระถูกพิมพ์นะครับนี่สวยเลย นี่นะครับ ชุดนี้เปิดไว้ 2,500 นะครับองค์ละ 2,500 นี่นะครับดูให้ชอบนะครับดูให้ใช่นะครับส่วนตัวผมดูใช่แล้วนะ ตอนนี้ก็ PPFC นะครับดูให้ใช่นะครับก็ ปิดกันไปได้นะครับราคาแบ่งปันจริงๆนะครับนี่ นี่นะครับ องค์ละ 2,500 นะครับ นี่ ผมบอกได้เลยนะครับเดินซื้อ ตามงานประกวดตามอะไรนะครับราคานี้ไม่ได้นะครับผมบอกได้เลย นี่ พิมพ์แบบนี้นะครับไม่ได้แน่นอนราคานี้ นี่นะครับ นี่นะครับเปิดไว้ 2,500 นะครับ ชอบก็แคปหน้าจอทักไลน์ มาสอบถามกันได้นะครับ นี่เป็นหลวงพ่อเดิมหนองหลวงนะครับ นี่ หลวงพ่อเดิมหนองหลวง นี่องค์นี้เป็นเนื้อสำริดนะครับ เป็นเนื้อสำริดออกแก่เงินนะองค์นี้ นี่นะครับ องค์นี้ก็เปิดไว้ 2,500 นะครับ นี่ พระสวยนะเจ้าของไม่ได้ใช้เลยนะครับนี่วางอยู่บนหิ้งนะ ผมเหมารวมมาหมดเลย นี่ ก็ปิดไปหลายชิ้นแล้วนะครับ นี่นะครับสวยดูง่ายนะครับธรรมชาติ นี่ องค์นี้ถือว่าหล่อได้สวยนะ นี่นะครับมีตะไบเก็บงาน นะครับ ผมบอกได้เลยว่าหล่อได้สวยนะครับองค์นี้ นี่ ต่อไปนะครับนี่หลวงพ่อผมรุ่นแรก ปี 2507นะครับนี่ เนื้ออัปปาก้าเดิมๆเลย นี่ครับ นี่นะครับขอบข้างชัดเจนนะครับนี่ นะครับ นี่ดูรอยเจาะนะครับดูรอยปิ้นนะนี่ผมบอกได้เลยว่าธรรมชาติ นะครับนี่ เนื้ออัปปาก้าเดิมเลยนะครับนี่ ดูง่ายนะครับเดี๋ยวนี้ผมส่วนตัวดูง่ายเลยนะครับนี่ นะครับขอบข้างชัดเจนนะครับ เปิดไว้ 2,500 บาทนะครับ นี่ นี่นะครับ ชอบก็ปิดไปนะครับไม่ยากนะ ผมเอาพระแท้ๆนะครับดูง่ายๆมาแบ่งปันกันนะครับ นี่เดินซื้อ ตามงานนะครับไม่ได้แน่นอน ผมย้ำเลยนะว่าราคานี้ ไม่มีแน่นอนนะครับนี่สภาพแบบนี้ด้วยนะ นี่ผมบอกได้เลย นี่ต่อไปนะครับนี่ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับหลวงพ่อเงิน นี่องค์นี้ก็สวยนะครับเดิมๆเลย นี่นะครับ ผมจะไม่อธิบายอะไรเยอะนะครับให้ดูในองค์พระนะครับ นี่นะครับ นี่ดูองค์พระเป็นหลักนะครับ นี่ พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับขนาด มาตรฐานนะครับนี่ นะครับ นี่เปิดไว้ 2,500 นะครับ ชอบก็ ปิดไปนะครับนี่ แคปหน้าจอทักไลน์ได้เลยนะครับ นี่ เอามาแบ่งปันกันจริงๆนะครับ มีองค์สุดท้ายนะครับนี่ พิมพ์ขี้ตา สี่ชายนะองค์นี้นะครับ นี่ องค์นี้ตอนแรกนะได้มา นี่ อยากจะเปิดเป็นหมื่นนะอยากจะเปิดเป็นหมื่นหลายๆหมื่นเลย นี่ แต่คิดดูแล้วนะครับเอามาแบ่งปันกันดีกว่า ให้พี่ๆ FC ได้ใช้นะครับนี่ ได้ใช้พระแท้ในราคาแบ่งปัน นี่เปิดไว้ 2,500 นะครับองค์นี้ นี่ ดูง่ายนะครับนี่ นี่ครับ นี่ธรรมชาติสุดๆนะเดิมเลยเดิมสุดๆองค์นี้ พี่ท่านใดชอบนะครับรีบเลยนี่นะเปิดไว้ 2,500 เอา 2,500 นี่นะครับ นี่ราคา เบาๆนะครับนี่ สนใจก็ แอดไลน์มา สอบถามก็ได้นะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับนี่ สำหรับวันนี้นะครับผม ก็อตเมืองนกใหญ่ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆ FC ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ